เอาละครับ สวัสดีครับทุกๆคนยังอยู่กับผมกู้ Coolerist นะครับ และนี่คือวิดีโอ อืม จริงๆอ่ะผมตั้งใจจะทำให้มันเป็นรายการพิเศษนะที่จะแบบว่าปล่อยออกมาเป็นคลิปวิดีโอแบบสัปดาห์ละครั้งอะไรอย่างเงี้ย อย่าง เอ่อ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราก็มี Co-op Podcast กันไปนะ อันนี้ก็เป็นคลิปที่ผมอาจจะมานั่งพูดนั่งเล่าประเด็นอะไรต่างๆที่ผมสนใจกันในตอนนี้นะครับ อ่า ชื่อรายการยังคิดไม่ออกแต่ไม่เป็นไรเราเอาเนื้อหาของมันก่อนแล้วกันว่าวันนี้ผมจะมาพูดเรื่องเรื่องอะไรอะนะ คือในช่วง หนึ่งปีที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่าสถานการณ์ของวงการเกมเนี่ยมัน มันทรงๆนะครับ ก็คือฮาร์ดแวร์ใหม่อย่าง อ่า PlayStation ห้า แล้วก็ Xbox One วางจำหน่ายก็จริง แต่เครื่องหายากมาก ไปถึงมือคนเล่นจริงๆยากมากนะครับ แล้วก็ราคาสูง ในขณะเดียวกันด้านซอฟต์แวร์เกมก็ไม่ได้มีอะไรที่น่าหวือหวามาก ก็เป็นปีที่มีเกมน่าสนใจเยอะนะ ไม่ว่าจะเป็นฟอร์มใหญ่หรืออินดี้ก็ตามเนี่ย แต่โดยรวมแล้วก็ไม่ได้มี Impact อะไรสูงขนาดนั้นในสำหรับส่วนตัวผมนะ แต่ละคนอาจจะมีความคิดเห็นในเรื่องนี้ไม่เหมือนกันก็ไม่เป็นไรนะครับ ทีนี้พอสถานการณ์ส่วนใหญ่มันทรงๆเนี่ย ผมก็เลยเริ่มมองมุมมองอื่นๆในวิดีโอเกมบ้าง อาจจะส่วนหนึ่งเพราะว่าไปทำงานในลักษณะของคณะอนุกรรมการอุตสาหกรรมเกมนะ ก็เลยมองคิดดูว่า เอ๊ะ ในประเทศไทยเนี่ยมันมีช่องทางอะไรที่เราสามารถจะพัฒนาเป็นอุตสาหกรรม เป็นอาชีพสร้างงานให้กับคนจำนวนมากๆ ที่มันเกี่ยวข้องกับวิดีโอเกมได้หรือเปล่า เรารู้อยู่แล้วว่าเอ่อเราเสพสื่อเกมกันมีมูลค่าสูงนะ คนไทยเติมเงินกันเยอะ อะไรอย่างนี้เล่นเกมกันก็เยอะ เรารู้ว่า e-sport ในประเทศไทยเป็นสิ่งที่กำลังมาแรงมากๆนะครับ คนให้ความสนใจเยอะ ทีมแข่งคนดูคนเชียร์เยอะ เรารู้ว่าเรามีทีมพัฒนาอยู่ในประเทศที่มีคุณภาพก็หลายต่อหลายทีม ผลิตเกมออกมาลงเครื่องนั้นเครื่องนี้ไม่ว่าจะเป็น พี ซี หรือคอนโซลก็มากมายอยู่แล้ว และสุดท้ายก็คือเหล่า content creator ทั้งหลายนะ ไม่ว่าจะเป็นบน Twitch บน Facebook หรือว่าบน YouTube นะ สลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันทำคอนเทนต์ข้อมูลออกมา ไม่ว่าจะเป็นบทสรุป รีวิว walk through Let's Play อะไรต่างๆ ก็มีให้เลือกเสพกันมากมายหลากหลาย ผมก็เลยไปมองว่า เอ๊ะ มันจะมีอะไรที่น่าสนใจหรือว่าเป็นไปได้สำหรับประเทศเราหรือว่าอุตสาหกรรมเกมอีกบ้างไหมนะครับ อาจจะอาจจะไม่ใช่ว่าเชิงว่าเป็นอาชีพอย่างเดียวแหละ มันก็เป็นความชื่นชอบความสนใจส่วนตัวของผมด้วยนะ และสิ่งที่ผมมองไปเจอ แล้วมันรู้สึกสะกิดใจขึ้นมา คือฮาร์ดแวร์ครับ ฮาร์ดแวร์เนี่ยต้องบอกว่าจุดเริ่มความสนใจของผมจริงๆ อาจจะต้องยกเครดิตให้ Nintendo Switch นะครับ การมาถึงของ Nintendo Switch ผมคิดว่าเปลี่ยน landscape ของวงการวิดีโอเกมโลกไปเลยทีเดียวนะ ไม่ใช่แค่ตัวผมอย่างเดียวนะ เปลี่ยนสเกลระดับโลกไปเลย ถามว่าทำไม Switch เป็นเครื่องเล่นเกมไฮบริด น่าจะชัดเจนมากๆ เป็นเครื่องแรกที่ crack สูตรออกมาได้ลงตัวพอดีพอดี คือคุณสามารถที่จะ พกพาไปเล่นที่ไหนก็ได้สะดวกสบาย คุณสามารถที่จะเอามาเสียบต่อออกทีวี เล่นได้ประสบการณ์แบบ seamless เซฟเกมเดียวกันเล่นต่อเนื่องกันได้ ทุกอย่างง่ายดายไร้รอยต่อไม่มีปัญหาในการใช้งานใดๆนะ ผมคิดว่าจุดนี้มันเปลี่ยน mindset ของ developer เปลี่ยน mindset ของ console manufacturer คือผู้ผลิตเครื่องฮาร์ดแวร์ต่างๆเนี่ยหรือว่าการจัดจำหน่ายเกมอะไรไปอีกหลายต่อหลายอย่างมากๆเลยทีเดียว ก่อนการมาถึงของ Nintendo Switch โลกของ พี ซี Gaming โลกของ Console Gaming และโลกของ Handheld Gaming รวมไปถึง Mobile เนี่ยทุกอย่างมันมีระยะห่างที่ค่อนข้างจะไกลกันพอสมควรนะมันเอื้อมกันไม่ถึงกัน พี ซี เขาอาจจะเป็นสายแนว performance คือเครื่องแรงๆ อะไรอย่างนี้คอนโซลก็คือเป็นเน้น exclusive handheld ก็คือพกพา mobile ก็คือเหมือนกับตลาดเติมเงินหรือว่าคอนเทนต์ที่ทำออกมา casual hyper casual อะไรแบบนี้นะ แต่การมาถึงของ Nintendo Switch มันเชื่อมทุกอย่างให้ใกล้กันมากขึ้น มันมัดรวมทุกอย่างเข้ามาเหมือนกัน เพราะเพราะฉะนั้นเมื่อก่อนบทสนทนาว่า เฮ้ยเกมนี้เล่นบน handheld สนุกมากเลย คุณต้องซื้อเครื่อง handheld เพื่อเล่นเกมเกมนี้ ตอนนี้มันเปลี่ยนไปแล้วครับ คือคุณสามารถที่จะซื้อเครื่องบนอะไรก็ได้ แล้วก็เล่นบนอุปกรณ์ใด ๆ ก็ได้ อันนี้ก็คือเป็นเป็นแนวคิดใหม่ว่าโอเคมันอาจจะมีอุปกรณ์แบบนี้จริง ๆ และไม่ไกลเกินฝันนะ Nintendo Switch ทำให้เห็นภาพนี้ชัดเจนขึ้น ในขณะที่บริการสตรีมมิ่งอะไรกันต่างๆเนี่ยพยายามจะทำแต่ก็ยังมีข้อจำกัดในเชิงเทคโนโลยีอยู่แต่ Switch มีจุดที่ได้เปรียบอย่างรุนแรง แล้ว line up เกมของ Nintendo ก็ไม่มีใครปฏิเสธได้ว่ายอดเยี่ยมขนาดไหนนะครับ ทีนี้เมื่อมันเป็นเช่นนั้น ผมก็เลยมองคอนโซลฮาร์ดแวร์ gaming ทุกอย่างเปลี่ยนไปนะเมื่อก่อนเราอาจจะผมผมเป็นแฟน PlayStation ผมก็ดูคอนโซลของ PlayStation เป็นหลัก โอเคมี พี เอส พี พี เอส Vita ซึ่งไม่ประสบความสำเร็จนะ มันมันหมดยุคหมดสมัยของมันแล้ว แล้วก็ไม่ได้ทำใหม่อย่างน่าเสียดายนะ พอ Nintendo เขามาทำ Handheld เกิด Sony เราก็หนีไปเครื่องคอนโซลบ้านอะไรแบบนี้ แต่ว่าในปีที่ผ่านมาเนี่ย มันมีการประกาศเครื่อง พี ซี Handheld ที่ได้รับความสนอกสนใจในตลาดมาก ๆ นั่นก็คือ SteamDeck Steam เป็นชื่อที่เกมเมอร์ทุกคนรู้จักกันอยู่แล้วนะ เป็นแพลตฟอร์มจัดจำหน่ายเกมขนาดใหญ่ที่ทรงอิทธิพลมากที่สุดเจ้าหนึ่งของโลก แล้ว Steam มันก็เหมือนกับไม่เคยที่จะมี product ที่เป็นตัวฮาร์ดแวร์ที่ออกมาแล้วใช้ชื่อ Steam เอาไว้สำหรับเล่นเกมแบบเนี้ยมาก่อนนะ อาจจะถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยชาว พี ซี เขาเหมือนเคยมีการพยายามที่จะทำเครื่องเล่นเกมพกพา แล้วให้เล่นเกมบนของ Steam ได้อย่าง Nvidia Shield มั้งถ้าผมจำไม่ผิดแล้วก็ผมคิดว่าน่าจะมีหลาย ๆ บริษัทที่พยายามจะทำแบบนี้ขึ้นมานะครับ แต่ก็ไม่มีใครเคยทำได้สำเร็จ แล้วก็ไม่มีใครเคยทำแล้วติดตลาด แต่อย่างที่ผมบอกว่า Nintendo Switch มันมาเปลี่ยน landscape ตรงนี้ mindset ของผู้เล่นเปลี่ยนไปด้วยนะ ไม่ใช่แค่ คนสร้างเกมคนผลิตเครื่องอย่างเดียวนะ ผู้เล่นเองก็ยอมรับได้ว่าเครื่องมันราคาเท่านี้ สเปคมันเท่านี้ เกมคุณภาพก็เท่านี้ นะคือ ตัวเองเข้าใจว่าถ้าเกิดว่าเราจ่ายราคาเต็มไปอย่างเงี้ยแล้วเกมมันมี สอง เวอร์ชันล่ะ เกมที่อยู่บนเครื่องพกพา frame rate อาจจะ drop resolution อาจจะไม่สูงมากนัก แต่พอเราไปเล่นบน พี ซี เราได้ทุกอย่างเต็มสมรรถภาพของมัน mindset แบบนี้มันเพิ่งจะเกิดมานะ เมื่อก่อน โอ้คนยังจะแบบว่าจับเครื่อง พี เอส พี แล้วก็รู้สึกว่าทำไมมันไม่สวยเหมือนคอนโซลเฮ้ยมันยังสู้คอนโซลไม่ได้นี่นะ อะไรอย่างเงี้ย คือ Nintendo Switch มาละลายความคิดนี้ไปเยอะพอสมควรนะว่าโอเค ทุกอย่างมันคือตามราคาของแรงของแพงก็ได้คุณภาพที่ดีกว่า และ SteamDeck ก็มาเหมือนจะพยายามที่จะปักธงอันใหม่ลงไปบนวงการอุตสาหกรรมเกมนะครับสายผลิตคอนโซลนะว่าเขาจะทำฮาร์ดแวร์ ที่สามารถเล่น Steam Library ได้ โอ้โห แล้วเกมเมอร์ทุกคนแทบจะทุกคนบนโลกนี้ ถ้าเกิดว่าเล่นเกมขึ้นมาแล้วแล้วก็จริงจังขึ้นมานิดนึงเนี่ย ยังไงก็ต้องมี ไอ ดี Steam แล้วแต่ละคนก็ซื้อเกมกัน ไม่รู้กี่ร้อยกี่พันเกมนะ แล้วถ้าเกมเหล่านั้นเราสามารถที่จะเล่นที่ไหนก็ได้ โดยไม่ต้องสนใจว่าเราจะเล่นอยู่กับ พี ซี ที่บ้านหรือเปล่า อันนี้มัน มันสร้างจุดที่น่าดึงดูดมากๆสำหรับผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้ นั่นจึงเป็นหนึ่งในฮาร์ดแวร์ที่ผมสนอกสนใจเป็นพิเศษนะว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่า SteamDeck ออกมา มันจะน่าสนใจขนาดไหน เพราะว่าเรามีเกมอยู่ใน Steam อยู่แล้วเยอะแยะมากมาย แล้วเราก็สามารถที่จะไปเล่นที่อื่นได้ แล้วสเปคเครื่องก็แรงกว่า Nintendo Switch ด้วยนะครับ Nintendo Switch อย่างไรก็ดีนะ นับจนถึงวันนี้ก็ออกวางจำหน่ายมา ห้า ปีแล้วนะ ฮาร์ดแวร์มันเริ่มจะโชว์ความ ความไม่ไหวแล้วว่ามันมีบางเกมบางอย่างที่ เล่นแล้วคุณภาพมัน drop มากๆ อะไรแบบนี้ มันก็ อาจจะต้องถึงจุดเปลี่ยนในเร็ววัน และ SteamDeck ก็ดูจะเป็นทางเลือกใหม่ที่น่าสนใจมากขึ้น แต่อย่างไรก็ตาม สเปคของ SteamDeck ก็มีการถกเถียงกันมากนะ ตัวฮาร์ดแวร์ของ SteamDeck เนี่ย มีคนเขาวิเคราะห์อะไรคนที่เขารู้เรื่องเยอะกว่าผมนะเขาก็วิเคราะห์กันว่า SteamDeck สเปคจริงๆเนี่ยแค่ประมาณเครื่อง PlayStation สี่ เท่านั้นนะ ซึ่งนี่เรากำลังจะข้ามยุคข้าม gen มาแล้วจากเครื่อง PlayStation สี่ มาเป็นเครื่อง PlayStation ห้า และ Xbox One นะ นั่นหมายความว่า SteamDeck มันไม่ได้แรงขนาดนั้น ในราคาสนนราคาตัวเวอร์ชั่นแพงสุดนี่รู้สึกจะ หกร้อย เหรียญนะครับ ได้สเปคประมาณเครื่อง PlayStation สี่ ซึ่งหลายๆคนก็อาจจะไม่พอใจ อาจจะ รู้สึกว่ามันไม่พอใช้อ่าแล้วก็เรื่อง performance ของมันจะเป็นยังไง เรื่องจุดนี้ยังเป็นยังยังเป็น question mark อยู่ ยังเป็นข้อกังขาข้อสงสัยอยู่ว่า เอ๊ะ พอใช้งานจริงแล้วมัน work หรือเปล่านะครับ พวกซอฟต์แวร์ระบบปฏิบัติการ การ optimize ทรัพยากรของเครื่องมันจะดีไหมเรื่องนี้ยังต้องดู และแย่ที่สุดเลยนะสำหรับส่วนตัวผมก็คือ มันเป็นเครื่องที่ไม่ขายในประเทศไทยครับ คือถ้าเกิดว่าเราเข้าไปดูในเว็บไซต์ของ Steam หรือว่าหน้าจอ Pre-order ตัว SteamDeck เนี่ย มันไม่มีให้จอง ไม่มีส่งมาประเทศไทย โอเค ถ้าคนที่มีช่องทางนะ คุณจะไปสั่งมาจากอเมริกา ยุโรป ญี่ปุ่น หรือประเทศไหน ๆ ที่เขาเจริญ แล้วก็สามารถให้ส่งมาเมืองไทยได้ มีญาติมีคนรู้จักอะไรนั้นก็เป็นช่องทางของ อาทุกคนไปนะ แต่ว่าในเมืองไทยอาจจะหายากหน่อย หรือถ้ากรณีแย่หน่อย เราก็อาจจะมีผู้นำเข้านะครับ ไม่ว่าจะช่องทางไหนก็ตามจะถูกกฎหมายผิดกฎหมายหรืออะไรก็แล้วแต่นำเข้าเข้ามาเนี่ย ราคาก็น่าจะบวกสูงขึ้นไปนะหกร้อยเหรียญเนี่ย โอ้โห ผมไม่อยากจะคิดเลย ถ้าคูณเงินเข้าไป มันคงไม่อยู่ที่ สองหมื่น บาทอะ่ะ มันคงจะต้องบวกบวกเข้าไปอีกทั้งค่าชิปปิ้ง ค่ากำไรอะไรต่างๆนะ มันก็จะต้องแพงไปกว่านั้น เป็นไปได้อาจจะอยู่ที่ สามหมื่น ด้วยซ้ำนะ ซึ่งเรื่องนี้ก็อาจจะทำให้คนรู้สึกว่าน่ากังวลหรือว่าทำใจรับได้ยากสักเล็กน้อย ทีนี้ถ้าการจะจับจองเป็นเจ้าของ SteamDeck มันยากเหลือเกิน ผมก็เลยไปมองดูอ่ะถ้าอย่างนั้นสิ่งที่เรียกว่า Handheld พี ซี เนี่ย มันมีใครที่ทำแล้ว work บ้างไหม มันมีเจ้าที่อยู่ในตลาดอยู่บ้างไหมก่อน Steam แล้วก็เป็นที่แพร่หลายเป็นที่รู้จักไว้ใจได้อะไรทำนองนี้ การค้นหาของผมทำให้ผมไปเจอ พี ซี Handheld ยี่ห้อดังๆ อีกอย่างน้อยก็ สอง ยี่ห้อครับ นั่นก็คือ หนึ่ง Ayaneo Ayaneo เนี่ยเป็นเครื่อง Handheld พี ซี ที่สมรรถนะค่อนข้างจะแรงมากๆ ในราคาที่ก็แรงตามเช่นกันนะ ก็ราคาจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน เหรียญถึง หนึ่งพันสี่ร้อย ห้าร้อย เหรียญนะ ก็แพงกว่า SteamDeck แบบเป็นเท่าตัวหรือว่าเกินเท่าตัว ส่วนสเปคเนี่ยผมจะขึ้นไว้ให้บนจอแล้วกันนะว่าสเปคของตัว Ayaneo เนี่ยมันเป็นยังไงนะ และอีกยี่ห้อหนึ่งก็คือ OnexPlayer นี่ก็เช่นกันครับ OnexPlayer ก็เป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่ทำ Handheld พี ซี คือได้สามารถเล่นเกม พี ซี ลงบนเครื่อง Handheld พกพายี่ห้อของพวกเขาได้ ช่วงที่ผมอัดวิดีโอนี้เป็นช่วงเวลาที่เกม God of War สองพันสิบแปด เวอร์ชัน พี ซี นะวางจำหน่ายใหม่นะครับ ซึ่งทั้งสองค่ายก็มีการนำเอาฮาร์ดแวร์ของตัวเองเนี่ยมาทดสอบ run ให้เห็นเล่นให้ดูเลยว่า เฮ้ย เครื่องเราอ่ะมันแรงขนาดเล่น God of War ได้เลยนะเว้ย คือแน่ล่ะ ถ้าเทียบประสิทธิภาพสมรรถภาพมันก็คงจะสู้ พี ซี ตั้งโต๊ะไม่ได้หรอก แต่มันอยู่ในมือสมรรถภาพมันก็ไม่ได้ด้อย performance มันไม่ได้ด้อยมากขนาดนั้นเนี่ย มันอาจจะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจของใครหลาย ๆ คนก็ได้ แต่สิ่งที่จะต้องแลกมาก็คือราคาที่สูงมาก ๆ นะครับ คือประมาณพันเหรียญบวกบวกพันห้าร้อยเหรียญบวกบวกเนี่ยคูณเป็นเงินไทยมันอยู่ที่สี่สาห้าหมื่นบาทเนี่ย อันนี้มันก็อยู่ที่หลาย ๆ คนที่คิดว่า เอ๊ะ มันน่าลงทุนหรือไม่ ปัจจัยของแต่ละคนที่จะนำมาพิจารณาแตกต่างกันเยอะแยะ มีเรื่องให้ต้องคิดค่อนข้างจะเยอะนะครับ ไม่ว่า เอ่อถ้าจะเราจะประกอบ พี ซี ตอนนี้การ์ดจอมันก็แพงเหลือเกิน หรือว่าเอ๊สเปคขนาดนี้ใช้โน้ตบุ๊ก gaming ดีไหมอะไรต่างๆ เหล่านี้มันก็มีจุดที่จะต้องมาเฉลี่ยต้องมาคิดต้องมาวางแผนอะไรกัน ซึ่งมันแล้วแต่คนแต่สำหรับผมเนี่ยผมรู้สึกว่าเทคโนโลยี Handheld พี ซี เป็นจุดที่ผมสนใจเป็นพิเศษ ผมพูดประเด็นเรื่องฮาร์ดแวร์กลุ่มแรกที่ผมสนใจไปแล้วนะนี่คือเพิ่งจะกลุ่มแรกเท่านั้นนะครับ กลุ่มที่สองที่ผมจะพูดถึงเป็นกลุ่มสำหรับคนที่ มีความ รำลึกระลึกถึงอดีตมากหน่อย อาจจะเป็นกลุ่มเกมเมอร์ที่มีอายุมากหน่อยเช่นผมนะ ผมเริ่มที่จะไปสนใจกลุ่มเครื่องที่เรียกว่า Retro Handheld หรือจะเรียกง่ายๆอีกชื่อหนึ่งว่าเครื่อง Emulator นั่นแหละ Emulator แปลเป็นภาษาชาวบ้านก็คือว่ามันเป็นเครื่องพกพานะ เป็นเครื่อง Handheld พกไปไหนมาไหนได้เหมือน Nintendo Switch แต่มันเอาไว้เล่นเกมเก่า เกมเก่าในที่นี้เนี่ยก็คือย้อนไปตั้งแต่จุดเริ่มต้นของวงการเกมเลยอย่างเครื่องที่ popular กันอย่าง Famicom หรือ เอ็น อี เอส อะไรเงี้ย Famicom Super Famicom Mega Drive เรื่อยมาจนถึง gen ประมาณ PlayStation หนึ่ง PlayStation สอง นั่นคือเริ่มมีปัญหาแล้ว อันนี้จากการ research ข้อมูลเนี่ยมันทำให้ผมตกใจอยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับว่าถ้าเราพูดถึงเครื่องเกมอย่าง PlayStation สอง พี เอส พี Nintendo ดี เอส หรือว่า Nintendo สาม ดี เอส เนี่ยมันก็ให้ความรู้สึกว่ามันเป็นประวัติศาสตร์ที่ค่อนข้างจะห่างไกลแล้วก็ยาวนานจากปัจจุบันไปมากแล้วนะ แต่ในความเป็นจริงนะเครื่องเล่นเกมเหล่านี้ ถูกเอามาทำให้เล่น Emulator ไม่ได้นะไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ได้ ได้แต่ไม่สมบูรณ์แบบ ถ้าทำด้วยในลักษณะซอฟต์แวร์ ถ้าคุณอยากจะ emulate เกมพวกนี้ วิธีที่มีประสิทธิภาพที่สุดคือการใช้ฮาร์ดแวร์ นั่นหมายความว่าคุณจะต้องเอาเครื่อง Play สอง มาแปลงมา mod ด้วยตัวของมันเองจะติดชิปเพิ่มหรืออะไรก็ตาม คุณถึงจะสามารถเล่นเกม Gen Play สอง ได้แบบ สะดวกเรียบลื่นและไม่มีปัญหา แต่ถ้าเกิดว่า gen ต่ำกว่านั้นลงมา Play หนึ่ง ใช้ซอฟต์แวร์ emulate ได้เลย Super Famicom ไม่มีปัญหา Mega Drive ไม่มีปัญหา เก่าหน่อยไม่มีปัญหา แต่มันมาตัดกันอยู่ที่ประมาณ Nintendo หกสิบสี่ Play สอง ใน Nintendo หกสิบสี่ อาจจะได้แค่ครึ่งเดียวด้วยซ้ำอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเป็นต้นมาก็คือทำยากมากเลย เหมือนกับทุกวันนี้ถ้าเราจะเอา เกมเครื่อง gen ใหม่ๆหน่อย Play สาม มาเล่นบน พี ซี ได้ไหม Xbox มาเล่นบน พี ซี ได้ไหม มันก็คงจะทำได้ แต่ก็จะไม่สมบูรณ์ สู้เอาเครื่อง Play สาม มาแปลงแล้วเล่น ไอ้แบบนั้นน่ะจะได้ประสบการณ์การเล่นที่ยอดเยี่ยมกว่านะครับ ไอ้ด้วยความสนใจของผมผมเลยศึกษาก็เลยทำให้ได้รู้ว่าตลาด Retro Handheld เนี่ยเหมือนจะเล็กแต่ไม่เล็กนะฮะ คือมีผู้ผลิตคอนโซลหลายเจ้า สู้กันอย่างดุเดือดรุนแรงจนทำให้ราคาเนี่ยก็จัดว่าอยู่ในระดับโหดเลยนะ ไอ้เครื่องเล่นเกมที่ผมบอกว่าเล่นได้จนถึงประมาณ gen อ่า เพย์ หนึ่ง Nintendo หกสิบสี่ ลงมาเนี่ย ราคาอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบห้า เหรียญ ร้อย เหรียญอะไรแบบนี้ก็สามารถที่จะเล่นได้แล้วตีเป็นเงินไทย ร้อย เหรียญนี่ประมาณ สามพัน กว่าบาทอะไรแบบนี้ สี่พัน อะไรแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นราคาขายอยู่ในประเทศไทยอาจจะบวกเพิ่มไปกว่านั้นนิดหน่อย อันเนี้ยมันก็เลยทำให้ผมรู้สึกว่าเออ มันเป็นช่องทางที่เราสามารถที่จะผลิตเครื่องอะไรแบบนี้ แต่ว่าเราจะสู้กับโรงงานจีนได้หรือเปล่าอะไรยังไงนะ คือมันมีผลโอเคมองไปในอนาคตว่าเรื่องนี้ตลาดแบบนี้เนี่ยมันมีอยู่แล้วมันก็คงจะไม่ตาย เราจะเห็นแบบผู้เล่น big name พยายามที่จะผลิตเครื่องของตัวเองออกมาในหลากหลายรูปแบบ ถ้าแบบคลาสสิกเลยก็คือจะเป็นเป็นบาร์นะเป็นเป็นเหมือนกับเครื่องแนวนอนเหมือน พี เอส พี อะไรแบบนี้นะ บางค่ายเขาลูกเล่นหน่อยก็อาจจะมีทำแนวตั้งเป็น vertical แล้วก็รูปทรงเหมือนเกมบอยสมัยเก่าเลยนะครับ หรือว่าบางคนก็เลียนแบบ ดี เอส โดยทำเป็น clamshell เป็นเครื่องพับได้ อะไรแบบนี้คือมันเป็นความครีเอทีฟในเรื่องการออกแบบนะครับว่าเราอยากจะไปสร้างความรู้สึกว่าเครื่องนั้นเนี่ยมันคล้ายกับอะไร แล้วก็แบรนด์ยี่ห้อที่ทำออกมาก็มีหลากหลาย อย่างเช่นดังๆนะ Anbernic Powkiddy หรือว่า Retroid อะไรแบบนี้นะครับ ก็ค่อนข้างจะเป็นวงการที่เออมันมีมันมีเสน่ห์ของมันอยู่ เพราะว่าเกมเก่ามันมีเสน่ห์ และสำหรับในวงการ Retro Handheld เนี่ยปีที่แล้วนะ สองพันยี่สิบเอ็ด และเปลี่ยนผ่านมา สองพันยี่สิบ เนี่ยถือว่าเป็นจุดตัดสำคัญของวงการเขา เพราะว่ามันกำลังจะมีการ เปลี่ยนชิปที่ใช้ในเครื่อง Retro Handheld เหล่านี้นะ เมื่อก่อนเขาจะใช้ชิปที่มีชื่อว่า อาร์ เค สามสามสองหก chipset ซึ่งก็อย่างที่ผมบอกไปว่ามันเล่นเกมได้จนถึง Gen Nintendo หกสิบสี่ นะครับ ชิปเซตตัวใหม่กำลังจะออกเป็นรุ่นที่มีชื่อว่า อาร์ เค สามสามเก้าเก้า อันนี้ก็คือเป็นจุดที่คนเขาคาดหวังกันว่าไอ้เจ้าชิปเซตตัวใหม่เนี่ยมันจะทำให้เราเอื้อมไปแตะ gen เครื่อง PlayStation สอง ได้หรือยังนะครับ ซึ่งตอนนี้เครื่องที่ออกมาโดยใช้ชิปเซตตัวนี้เนี่ยมีเพียงรุ่นเดียวเท่านั้นคือ Anbernic อาร์ จี ห้าห้าสอง นะครับ แล้วก็ประสิทธิภาพก็ยังไม่ได้เป็นไปตามที่เคลมอ้างเอาไว้เท่าไหร่นัก เพราะฉะนั้นก็ต้องรอพัฒนากันอีกน่าจะสักพักเลยไม่ว่าจะเป็นฝั่งฮาร์ดแวร์หรือว่าซอฟต์แวร์ที่จะทำให้มันสามารถเล่นเกม ได้ gen สูงขึ้น ในระหว่างการ research หาข้อมูลเนี่ย นอกจาก Retro Handheld ที่มันเป็นเครื่อง Emulator เนี่ย ผมก็ได้ไปเจอเป็นเครื่อง Retro ที่สร้างมา จำลองเครื่องเล่นเกมยุคเก่าจริงๆแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าอะไร มันคือเครื่องที่ถ้าคุณอยากจะเล่นเกมนั้นๆ คุณต้องมีแผ่นหรือตลับของเกมนั้นจริงๆนะ คือไอ้เครื่องที่ผมบอกมาก่อนหน้านี้เป็น Emulator นะครับ ก็คือเล่นบนซอฟต์แวร์จำลองมาอย่างเดียว แต่มันจะมีอีกส่วนหนึ่งที่เป็นเครื่องแบบว่า เครื่องนี้ฉันสร้างมาเพื่อเลียนแบบเกมบอย และจะต้องใช้ตลับเกมบอยเล่นเท่านั้น ไม่ใช่สามารถที่จะเอาซอฟต์แวร์มา run เสียบ micro SD ที่มีเกมบรรจุอยู่ภายในแล้วเล่นได้ไม่ใช่แบบนั้นนะ อันนี้เป็นเครื่องที่เครื่องเกมบอยที่ต้องใช้ตลับเกมบอยเล่นเลย ซึ่งบริษัทที่ทำเนี่ยมีชื่อว่า Analogue Analogue นี่ออกเครื่องเล่นเกมแบบนี้มาหลายรุ่นแล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่อง Mega Drive เครื่อง Famicom Super Famicom นะคือต้องมีตลับ Famicom ตลับ Super ตลับเกมเกียร์ตลับ Mega Drive จริงๆ เสียบเพื่อเล่นนะครับ ผลิตภัณฑ์ล่าสุดของเขามีชื่อว่า Analogue Pocket เป็นเครื่องเกมที่สร้างมาจำลอง Game Boy Game Boy Advance Game Boy Color นะครับ ก็คือถ้าคุณมีตลับเกมเหล่านี้ เสียบเครื่องนี้เล่นได้เลย ผมชอบความเรียบหรู ผมชอบความพรีเมียม ผมชอบดีไซน์ของมัน ผมชอบคอนเซปต์ของมันว่า บริษัทเขาพยายามจะสร้างจุดขายว่าเขาเป็นค่ายที่พยายามจะ preserve history คืออนุรักษ์ประวัติศาสตร์ว่ามันเคยมีเครื่องเกมแบบนี้ขึ้น มันทำงานยังไง หน้าตามันเป็นยังไง จับต้องได้ยังไง ซึ่งอันนี้จริงไม่จริงเราก็ต้องมาก็ว่ากันนะเพียงแต่ว่า เพราะฉะนั้นเขาก็เลยจะไม่ทำเครื่องที่มันเล่นเกม Copy นะครับเขาก็ทำเครื่องที่มันเล่นเกมแท้ ก็ไปวุ่นวายหาตลับกันเองละกันอะไรแบบนี้นะ ก็เพียงแต่ว่าผมคิดว่าเออมันเป็นคอนเซปต์ที่น่าสนใจดีนะ แล้วก็อยากได้มากๆเลยตอนนี้สต็อกของไม่มีด้วยนะครับ ถ้าอยากซื้อไม่เหมือนเครื่องเล่นเกมอื่นๆ ที่มีตังซื้อจ่ายจบส่งมาที่บ้าน อันนี้ต้อง pre-order เท่านั้น และรอบส่งล่าสุดเนี่ยคือปี สองพันยี่สิบสามนะจองวันนี้คือได้ปีหน้าแล้วนี่เพิ่งจะต้นปีเท่านั้นนะ เพราะฉะนั้นหายากมากๆเลยทีเดียว แล้วเครื่องมันก็สวยมากๆนะก็อันนี้เป็นความอยากได้อยากสะสมนะครับ และเครื่องกลุ่มสุดท้ายที่ผมจะพูดถึง จะบอกว่าเป็นกลุ่มสุดท้ายก็ไม่ใช่เพราะมันมีเครื่องเดียว มันเป็นเครื่องเกมที่พยายามจะสร้าง Ecosystem ขึ้นมาใหม่ทั้งหมด โดยที่ไม่สนใจเลยว่าตลาดกำลังทำอะไร และเขาถูกเปรียบเทียบกับใครไม่ได้ มันไม่ใช่ตลาดแบบ Nintendo Switch ที่เขาเป็น Publisher ใหญ่ มีเกมแบบแน่นๆนะครับ มีชื่อเสียงอยู่แล้ว มันไม่ใช่ตลาดแบบ พี ซี ไม่ใช่ว่าคุณเอาเกม Steam มาเล่นบนนี้ได้ แล้วมันก็ไม่ใช่ตลาด Retro ไม่ใช่ตลาดเกมเก่าและ Emulator แต่เขาพยายามจะสร้าง Ecosystem ใหม่ขึ้นมาเอง นั่นเป็นเครื่องที่มีชื่อว่า Playdate เป็นผลิตภัณฑ์ของค่ายที่มีชื่อว่า Panic Panic เนี่ยเขาเริ่มต้นจากการเป็นเกม Developer นะครับ Software Developer ถ้าผมบอกชื่อเกมของพวกเขาไป หลายคนน่าจะร้องอ๋อ เขาเป็นทีมที่พัฒนาเกมอย่าง Untitled Goose แล้วก็ Firewatch Untitled Goose ก็คือไอเกมห่านจิกอะไอเกมที่เป็นห่านแล้วก็ออกมากวนป่วนชาวบ้าน กับ Firewatch ก็เป็นเกม Narrative นะเกมมุมมองบุคคลที่ หนึ่ง ประจนภัย มีเนื้อเรื่องน่าติดตามแล้วก็ได้รับคำชมดีมากๆนะนี่คือพูดง่ายๆว่าเป็นผู้พัฒนาอินดี้ที่อยากจะสร้างเครื่องเกมออกมาเป็น Ecosystem ของเขาเอง ทีนี้การที่เขาจะผลิตเครื่องเกมออกมา แล้วไปสู้กับตลาดต่างๆ ที่ผมเพิ่งเล่าให้ฟังเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Nintendo Switch เป็น PC Handheld หรือว่าเป็น Retro เนี่ยมันสู้ยากครับ มันมีเจ้าใหญ่อยู่แล้ว มันมีต้นทุนที่ต่ำกว่า มันมี อะไรหลาย ๆ อย่างที่เป็นปัจจัยต้านไม่ใช่แรงหนุนนะพวกเขาก็เลยสร้างเครื่อง Playdate แล้วจะทำเกมลงเครื่องนี้ด้วยตัวเอง จุดที่เขาพยายามจะเจาะตลาดคือเขาไปหาผู้พัฒนาเกมอินดี้ และคอเกมที่ชอบเล่นอะไรที่แปลกแตกต่าง ถ้าคุณชอบของแปลก experimental คุณอาจจะสนใจเครื่องที่ว่านี้ เพราะจุดเด่นของมันคือ มันเป็นหน้าจอขาวดำที่มีความคมชัดสูงนะถ้า จะเปรียบเทียบอาจจะใกล้เคียงกับพวก Amazon Kindle นะ เป็นเครื่องอ่านหนังสืออะไรเงี้ย แต่ว่า resolution มันจะสูงมากๆ ความคมชัดจะสูงมากๆ แล้ว เกมที่ทำมาเพื่อเล่นเกมนี้ ทุกเกมก็จะเป็นขาวดำ เป็นเกมที่ขายคอนเซปต์ขายไอเดีย ไม่ได้ขายความสวยงามของตัวกราฟิกนะครับ และลูกเล่นสำคัญที่สุดของมัน ผมจะบอกว่ามันเป็นกิมมิคแล้วกัน มันไม่ใช่ลูกเล่นหรอก คือตัวเกมตัวเครื่องเนี่ย มันมีคันโยกมาให้ แล้วคันโยกเนี้ยจะถูก implement ถูกนำไปใช้ในเกมต่างๆ เป็นรูปแบบการ control รูปแบบหนึ่ง สาเหตุที่ผมบอกว่ามันเป็นกิมมิคก็บางคนเห็นแว็บแรกอาจจะว้าวนะ โอ้ยไอ้คันโยกแบบนี้เนี่ย มันเอาไว้ใช้ได้หลายอย่างมากเลย ลองคิดดูว่าถ้าคุณทำเกมตกปลาล่ะ อ่ะก็ควงควงกันเป็นเบ็ดตกปลา หรือว่าเอาไว้แก้ปริศนา อ่าแบบเป็น Clank ใน Resident Evil ก็แบบหมุนกันเข้าไปนะ จริงๆ ไอ้การ control แบบนี้มันถูกชดเชยทดแทนได้ด้วย Analogue ง่ายมากๆ มันแค่มันแค่คือทำงานเป็นหมุนเป็นวงกลมอย่างเงี้ยมันใช้อะไรมาก็ได้ แต่ว่าเครื่องนี้เนี่ยเขาพยายามจะทำให้มันเป็นลูกเล่นเป็นกิมมิคของเขานะดีไซน์สวยงาม trending มากแบบ loft มากๆ คือเห็นวางไว้บนโต๊ะ หรือว่าตั้งอยู่ในบ้านเนี่ยก็ดูเป็นของที่สวยนะ แล้วก็ ผมคิดว่าจุดขายมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับความแปลกใหม่มากกว่า ไม่เพียงเท่านั้น ถ้าคุณเป็น developer ตอนนี้เขาเป็นเปิดนะเขาพยายามที่จะชักชวนให้ developer ทั่วโลกไม่ว่าคนจะเป็นมีประสบการณ์การ dev หรือไม่ทำเกมเก่งไม่เก่งแค่ไหนเนี่ย ลองมาทำเกมกับเครื่องเราดู ทำง่ายขายง่าย คือผมยังไม่แน่ใจว่า business การขายเกมเขาจะเป็นยังไง ผมรู้แค่ว่าถ้าคุณสั่งจองเครื่อง คุณจะได้เกมเป็น season นะครับ season ที่ หนึ่ง มันจะมีทั้งหมด ยี่สิบ เกม แล้วเขาก็แถมมาให้เลยฟรีๆนะยี่สิบ หรือ ยี่สิบสี่ เกมเนี่ยแหละ ถ้าผมจำไม่ผิด แล้วเขาก็จะแถมมารวมอยู่ในราคาเครื่องแล้ว แต่ต่อไปมันจะมีการขายเป็น season หรือเปล่า หรือว่ามันจะมีการขายแยกเป็นเกมเกม หรือว่าวิธีการจัดจำหน่ายมันเป็นอย่างไร อะไรอย่างเนี้ย รายละเอียดพวกนี้คงต้องรอได้จับเครื่องก่อนถึงจะสามารถพูดได้ ซึ่งก็เป็นเวลาอีกนานนะกว่าจะเขาจะ ship กันเนี่ยคือ ปลายปี สองพันยี่สิบสอง ก็ pre-order เท่านั้น ซึ่งเครื่อง Playdate เนี่ยผม pre-order ไปแล้วเพราะว่าผมสนใจมากๆ เผื่อว่าเออถ้าเกิดว่ามัน develop เกมลงง่ายเนี่ย ผมอาจจะได้ลองทำอะไรอยู่บนนั้นอะไรแบบนี้นะครับ ผมคิดว่ามันช่วยเสริมไอเดียและจินตนาการของเราได้ค่อนข้างดีทีเดียว และนั่นก็คือ เครื่องฮาร์ดแวร์ทั้งหมดที่ผมสนใจแล้วผมก็รู้สึกว่า เฮ้ย มันมีอีกแง่มุมหนึ่งของอุตสาหกรรมเกมที่ต้องบอกว่าตัวผมเองเนี่ยไม่เคยได้ไปดูมันมากเท่าไหร่นะ เพราะว่า เมื่อก่อนนี้เราก็สนใจอยู่กับเครื่องคอนโซลเจ้าใหญ่หรือว่าค่ายที่มีชื่อเสียง แต่พอเราไปดูในตลาดเนี่ยผลก็ปรากฏว่าเฮ้ยมันมีเหลี่ยมมุมอีกมากมายที่เราน่าจะพอทำได้ เจ้าเครื่องเหล่านี้มีอุปกรณ์ accessory เสริมเยอะแยะไปหมดนะกันรอยหน้าจอแท่นชาร์จ สายต่อ กระเป๋าเครื่องแต่งให้มันสวยงามอะไรแบบมากมายครับ คือผมคิดว่า เราทำได้นะหลากหลายรูปแบบมากๆ ก็ฝากไว้ให้ทุกคนรับชมแล้วกันนะครับสำหรับวิดีโอในตอนนี้หวังว่าจะชอบกันนะครับ วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วพบกันใหม่คราวหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ